สวัสดีครับ ทริปนี้เราเดินทางมาที่สายเวหา Camping and cafe สายเวหา Camping and cafe เป็นลานกางเต็นท์และร้านกาแฟ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้เองครับ อยู่ที่ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี การเดินทาง ถ้าเดินทางมาทางจังหวัดนครปฐม ผ่านมาราชบุรีไปอำเภอสวนผึ้ง ระยะทางประมาณ 187 กิโลเมตรครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง สายเวหา Camping and cafe จะตั้งอยู่บนเนินเขาสูง ทางขึ้นและทางลงค่อนข้างชันนะครับ แต่ทางขึ้นและทางลงจะเป็นถนนคอนกรีตครับ รถเล็กสามารถขับขึ้นมาได้ครับ สะดวกในการเดินทางครับ ค่ากางเต็นท์สำหรับสายเวหาคาเฟ่จะคิดเป็นรายคนนะครับ คนละ 200 บาทต่อคนต่อคืนครับ ที่นี่มีบ้านพักด้วยครับ มีบ้านพักทั้งหมด 4 หลังด้วยกันเป็นบ้านโดมนะครับ บ้านพักจะคิด 2,990 บาทต่อหลังนะครับ ราคานี้รวมอาหารเช้าด้วยนะครับ เรามารีวิวลานกันครับ หลังจากขึ้นมาเลี้ยวซ้ายจะพบกับร้านคาเฟ่ ที่ร้านคาเฟ่นี้จะมีเครื่องดื่มและขนมขบเคี้ยวจำหน่ายครับ รวมทั้งเป็นจุดเช็คอินสำหรับผู้ที่มาพักลานกางเต็นท์และบ้านพักครับ ที่ร้านคาเฟ่นี้จะมีระเบียงยื่นยาวออกไปจากร้านคาเฟ่เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งครับ ที่สวยงามมาก สามารถมองเห็นวิวได้ 360 องศาเลยครับ เดินกลับมาที่ลานด้านบนจะเป็นลานหินครับ ที่ลานหินนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งครับ ที่สวยงามมองได้ 360 องศาเช่นเดียวกันครับ ทางด้านซ้ายของลานจะมีบ้านโดมจำนวน2หลังด้วยกันครับ บ้านโดมนี้จะมีลักษณะเป็นโดมอะคริลิกครับ ด้านนอกของบ้านโดมจะมีห้องน้ำครับ มีรั้วรอบขอบชิดครับ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ เลยบ้านโดมเข้าไปด้านในสุดของลาน ด้านล่าง2ชั้นจะเป็นจุดกางเต็นท์ครับ รวมทั้งจะเป็นจุดจอดคาร์แคมป์ด้วยครับ ลานทั้ง2ชั้นจะมีจุดพ่วงไฟอยู่เป็นระยะระยะครับ เลยมาทางด้านขวาของลานจะเป็นบ้านโดมอะคริลิกอีก2หลังครับ ด้านหลังของลานจะเป็นจุดจอดรถครับ เลยจุดจอดรถจะเป็นห้องน้ำแยกชายหญิง มีจุดล้างจานอยู่ตรงกลาง สายเวหา Camping and cafe เป็นลานกางเต็นท์และร้านคาเฟ่เพิ่งเปิดได้ไม่นานครับ ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง วิวสวยมากครับ สามารถมองเห็นวิวได้ 360 องศาเลย การเดินทางสะดวกมากครับ อยู่ใกล้กรุงเทพ แนะนำเลยนะครับ ขอให้ลองมาสักครั้งหนึ่งเลยครับ